สวัสดีค่ะนั่งลง อ่ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรไป
การหารไม่ลงตัว
การหารไม่ลงตัวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า การหารแบบมีเศษ การหารลงตัวกับการหารไม่ลงตัวแตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างกันที่มันการหารลงตัวจะไม่เหลือเศษศูนย์การหารไม่ลงตัวเหลือเศษมากกว่าศูนย์
การหารลงตัวตัวเศษต้องเท่ากับ ศูนย์การหารไม่ลงตัวตัวเศษต้องมากกว่าศูนย์นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ เป็นการหาร ไม่ใช่ การหารไม่มีเศษคือการหารลงตัวค่ะ แต่วันนี้เราจะมาขึ้นว่าการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหาร มันจะสัมพันธ์กับ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ถ้านักเรียนเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร นักเรียนจะทำเรื่องนี้หัวข้อนี้ได้ง่ายมาก แต่ก่อนอื่น เราต้องมาร้องเพลงทบทวนก่อน เพลงการหารเราร้องก่อนหนึ่งรอบพร้อมกันค่ะ
หารหา ดูลูกหาหรือไม่ หาลูกออกเรื่อยไปจนหมดตัวตั้งที่หายไปจนหมดตัวตั้งที่หายไปจำนวนที่ลบได้หาเอ่ยหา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 นั้นไม่ยากเท่าไหร่ตัวกับคูณอย่างง่ายเช่น2คูณ5เป็น10ใจเช่น2คูณ5เป็น10ใจ2ไปหา10ได้5หารหารหารดูลูกและหารหรือไม่
ตัวหารลูกออกเรื่อยไปจนหมดตัวตั้งที่หายไป
จนหมดตัวตั้งที่หายไปจำนวนที่ลบได้หาเอ่ยหารหารหารหานั้นไม่ยากเท่าไหร่ตัวกับคูณอย่างง่ายเช่น2คูณ5 10ใจเช่น2คูณ5เป็น10ใจ2ไปหา10ได้5
แสดงว่าจำได้ เดี๋ยวเรามาร้องไปพร้อมเพลงกันดีกว่า ปรบมือไปด้วยได้ไหมคะ เอาไหมพร้อมไหม เตรียมตัว อ่ะจบแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เราจะมาเรียนเรื่อง การหาค่าไม่ทราบค่า การหาค่าไม่ทราบค่าของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหาร มีใครรู้บ้างว่า หาค่าไม่ทราบค่าคืออะไร
ไม่รู้
ไม่อ่ะเรามาทบทวนความสัมพันธ์ของการคูณและการหารก่อน เช่น
เช่นอะไรนะ
เช่น
8 8 6 หาร 3
8 หาร 2
เท่ากับ 4 2 2 7 4ได้8
ทำไงความสัมพันธ์ของการคูณ
2 4 4 4 2 7
ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเอาใหม่
เอาอะไรอ่ะ 9 9อะไร
อ่ะ9อะไรหาร9แล้วได้9
1 1 1
อ่ะ1หาร9ได้9เหรอคะอ่ะทีนี้ความสัมพันธ์ของการคูณทำยังไง
อะไร
เอา9มาคูณกับ9ได้อะไรคะ81
81
ดังนั้นอะไรหาร9ได้9ก็คือ81หาร9ได้9คำตอบตรงนี้คือ
9
อะไรคะ81นั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร นี่ไงมีอีกหนึ่งตัวอย่าง5คูณ5ได้เท่ากับ25ถ้าทำเป็นหารทำยังไงคะ25หาร5ได้เท่ากับ5แบบนี้เราจะเอาตัวเลขมากไปอยู่ด้านหน้าเป็นตัวหารมีอีก20หาร2
เท่ากับ
ทำไง
10 10 10 10
2คูณกับอะไรคะแล้วได้20 2คูณ10ได้20แสดงว่า20หาร2ได้อะไรคะ10อ่ะนักเรียนเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหารแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อไปมาดู
8หาร4ได้7
28หาร4ได้เท่ากับ7เรามาลองทำ
การคูณ
ความสัมพันธ์ของการ
อะไรได้8
28หาร4ได้เท่ากับ
7
7ทำยังไง
เอา
7
4อะไรได้
อะไรนะโพสเมื่อกี้โพสพูดว่าอะไรนะนะโพสพูดว่า
4อะไรได้28ไม่ใช่4อะไร
ทำไงความสัมพันธ์ของการคูณ
อะไรได้28ป่ะ
4คูณอะไรได้28
เขาตอบไปแล้ว
ใช่7อะไรได้28 4 7 8 4 7 4 7 8
ทำไง
เอา 7 เอา 20 เอา 7 เอา 28
อะไรนะเค้ก
เอา7 คูณ 4
เอา7คูณกับ4ได้
28
28แบบนี้ค่ะหรือ4คูณ 7 ได้
คูณ 7ได้ 28
อ่ะปรบมือให้เค้กหน่อย ดู จะได้เป็น4คูณ7เท่ากับ28หรือ28หาร4 28หาร7ได้เท่ากับ4หรือ28หาร4ได้เท่ากับ
7
7อ่ะต่อไปทำไง
อ๋อเอา6มาคูณ
6คูณ5ได้
30
30หรือ
5 คูณ 6ได้30
5คูณ6ได้30หรือ30หาร5ได้เท่ากับ
6
6อ่ะเรามาดู การหาตัวหารจากประโยคสัญลักษณ์การหารทำยังไง42หารกับอะไรไม่รู้ได้6ดูนะ
เค้กห้ามดูไม้ไม่ทันนะ
42หารกับอะไรไม่รู้เนี่ยได้
6
6ทำยังไง
6อะไรได้สี่
42
6อ่ะ6อะไรได้ 42นี่ไง6คูณกับ7ได้
7 42
42ดังนั้น42หาร
7
7ได้เท่ากับ6เก่งมากมีเฉลยด้วย
แล้ว
ต่อไปเข้าแล้วการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหาร อ่ะข้อที่หนึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หาร3แล้วได้
อ๋ออันนี้เป็นการใกล้เคียงใกล้เคียงมันต้องใช้ใกล้เคียง
8
3 2 6 3 2 6แล้วก็เศษ
เอา ดูก่อนมันไม่ใช่เอา8มาหาร3นะคะ
อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอา
หาร3แล้วได้ 8 ได้
8 คูณ 3 8 คูณ 3ได้24
แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็น
24
24หาร3 แล้วได้ 8ปรบมือให้ข้าวฟ่างด้วยข้าวฟ่างตอบถูก
3 ได้ 8
แสดงว่าจะได้เห็นไหมเอา3มาคูณกับ8จะได้เป็น
24
24 24หาร3ได้เท่ากับ
8
8เก่งมากค่ะ เห็นไหมนักเรียนดู
6
จบอ่ะตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ
อะไรไม่รู้
ดูนะดูบรรยานะ
อะไรไม่รู้จะได้
อะไรไม่รู้เนี่ยหาร12แล้วมันได้12อ่ะ
อ๋อ
เอา12มาคูณกับ12ได้เท่าไหร่คะ
144
144แสดงว่าไอตัวอะไรไม่รู้เนี่ยคือเลข
144
144หาร12จึงได้
12
12แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูมีเกมจะมาให้เล่น ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมจะไปเล่นเกมกันไหมคะ
พร้อมค่ะ
ก่อนอื่นครูจะอธิบายเกม
ปลาถู
แฝดปลาทูการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารแบบนี้
โอ้
เดวปลา
เหมือนหอมเนาะ
ปลาทูแปะปลาทูอ่ะเดี๋ยวครู จะมีปลาทูแบบนี้ให้ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นข้างล่างนะคะ อ่ะดู ครูจะมีปลาทูให้สองแบบ แต่ละคนจะได้ปลาทูสีฟ้าที่มันมีโจทย์เห็นไหมคะ ที่มันมีโจทย์อะไรก็ไม่รู้หารกับตัวนี้เราได้ตัวนี้ ให้นักเรียนคิดแล้วไปหาคำตอบในปลาทูตัวสีน้ำตาล และวิ่งไปหยิบตะเข่ง ตะเข่งจะมีกี่แบบ ตะเข่งจะมีสองแบบ นักเรียนชอบแบบไหน ให้เลือกเอาปลาทูมาใส่ตะเข่งที่ตัวเองชอบ อ่ะสมมติอะไรก็ไม่รู้หาร6แล้วได้12อะไรคะ
6 2 6 2
อะไรก็ไม่รู้
6 2 12
ดูก่อน อะไรก็ไม่รู้หาร6แล้วได้12ทำยังไง เอา12มาคูณกับ6ได้ เมื่อกี้ครูได้ยินมีคนพูด72อยู่หนึ่งคนคือเปิ้ลเอาปรบมือให้เปิ้ลหน่อย12คูณ6ได้72แล้วให้เราวิ่งไปหาคำตอบในตัวปลาทูนี้ อ่ะ72แล้ววิ่งไปเลือกตะเข่งมาใส่ แล้วก็วิ่งมาหาครูแล้วชวนให้กล้องดู แล้วเราก็บอกว่าเราได้เลขอะไรคำตอบคือเท่าไหร่แค่นั้นเลยทีละคน นักเรียนจะได้ทำกันทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมจะไปจับปลาทูใส่ตะเข่งกันหรือยัง อ้าวเตรียมตัว เอาอุปกรณ์สมุดดินสอต่อแถวหน้าห้องเลย นักเรียนพร้อมจะจับปลาทูกันหรือยังคะ ปลาทูมันอยู่2ตัวมันไม่อยู่ตัวเดียวนะคะหาคำตอบให้เจออ้าวแต่ละคนแต่ละแถวมาหยิบปลาทูไปคนละตัวค่ะ เอาชูปลาทูทุกคนชูปลาทูเราจะดูซิว่าใครยังไม่ได้ปลาทู ได้ครบทุกคนแล้วนะคะเอานั่งลง นั่งลง ตะเข่งปลาทูจะอยู่ฝั่งนี้นะคะใครเลือกคู่ปลาทูอันนี้ได้แล้วให้ไปหยิบตะเข่งแล้วแปะใส่ปลาทูค่ะพอแปะใส่ปลาทูเสร็จแล้วให้วิ่งมาหาครูแล้วก็ชูโจทย์ให้ครูดูนะพร้อมไหมคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมไหมพร้อมไหม วางสมุดไว้ ฟังเสียงครูดีๆนะคะทุกคนได้คำตอบกันแล้วเนาะ เริ่มค่ะ ไปหาตะแคงเลยไป เร็วหยิบตะแคงแปะแล้วมาหาครู ชู อ่ะ ได้
อะไรหาร4แล้วได้8
ตอบ
32
32ถูกต้องค่ะไปนั่งที่เลย
อะไรหาร12แล้วได้12 72
คำตอบ ใช่เหรอ ผิดไอติมตอบผิดไปหาไหม ชูโจทย์ด้วย
อะไร
ชูโจทย์ด้วย อะไร
อะไรหาร9
เออได้เท่ากับ อะไรอะไรหาร9แล้วได้เท่ากับ อะไรหาร9แล้วเท่ากับ3พูดไหม
อะไรหาร9
เออคำตอบคือถูกไป อ่ะ
หารอะไรได้2
คำตอบคือ8ถูกต้องค่ะชูโจทย์ด้วย
12หารอะไรได้114
คำตอบ
12
ถูกต้องค่ะ
48หารอะไรจะได้12 10
ผิดค่ะ
อะไรหาร10ได้10
ฮะอะไรหาร10ได้10คำตอบคือผิดค่ะ
36หาร
อะไรอะไรพูดใหม่
36หารอะไรได้6
คำตอบคือถูก
72 72หารอะไรไม่รู้เท่ากับ9
ตอบ
8
ถูกค่ะ
8หารอะไรได้9เท่ากับ2
ถูก
5 5หารอะไรเราได้40 45 9
ตอบถูก
2หารอะไร
อะไร
อะไรหารกัน8เท่า
อะไรหาร8แล้วได้1พูดใหม่
อะไรหาร8ได้1
ตอบเก่งมาก
8 อะไรหาร11เท่ากับ 11 121
คำตอบคือ เก่งมาก
อะไรหาร17หารอะไรได้7
เออคำตอบคือ
11
ถูกค่ะ
49หารอะไรเท่ากับ7 7
ถูกค่ะ
48หารอะไรจะได้12 4ค่ะ
ถูกค่ะ
อะไรหาร12แล้วได้12 144
ถูกตบมือ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง อ่ะนักเรียนทำกิจกรรมจับคู่ให้ปลาทูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สนุกไหมคะ พร้อมจะทำใบงานกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวครูมีใบงานมาให้ แจกอ้าวฟังนะคะนักเรียนอ่านโจทย์ข้อแรกพร้อมกัน
10
10หารอะไรได้5นักเรียนดูตรงคำว่าเนื่องจาก
หนูรู้แล้ว
ให้เขียนว่าอะไร10หารอะไรได้5
2มันต้องเป็น5หารอะไรได้10
10หารอะไรได้5ต้องเขียนเนื่องจากยังไงคะ
การคูณ
เออการคูณต้องเขียนยังไง
5คูณอะไรได้10
ไม่ใช่
5คูณ5คูณ10 10คูณ5 5คูณอะไรได้10 5 2 10คูณอะไรได้5คูณอะไรถ้าเกิด10คูณ5ก็50สิ
ทำไง ทำไง
หารยาวหรือเปล่า
ไม่ใช่5คูณอะไรได้10ไง
อ๋อ2
อะไร
5 2 10
5คูณ2ได้10นักเรียนดูบรรทัดต่อไปดังนั้น10หารอะไรได้เท่ากับ5คะ
2
10หารอะไรได้5 2ค่ะเอาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปโจทย์ว่าไง
36หารอะไรได้4
พูดพร้อมกันค่ะ
36หารอะไรได้4
อ้าวทำยังไง
เอา4มาคูณอะไร4คูณอะไรคูณอะไรจะได้
เออ4คูณอะไรได้36
คิดก่อน4 1 4 4 2 4 3 4 4
ตอบว่า
4 9 36
4คูณ9ได้เท่ากับ 36 ดังนั้น 36 หารอะไรได้ 4 คะ 9อ้าวนักเรียนทำกันเลย ใครจะนั่งเป็นวงกลม ใครจะนั่งแบบนี้ทำเลย อ่ะนักเรียนเสร็จกันหรือยังคะ อ่ะเสร็จแล้วเรามาเฉลยกันก่อน ข้อ 3 โจทย์ว่ายังไงคะ 18 หารอะไรได้ 9ทำยังไง ทำยังไงก่อน เอาอะไรคูณกัน 9คูณ2ได้ 18 ถูกค่ะ ข้อ 4โจทย์ว่าไง พูดใหม่ อะไรหารกับ 4 แล้วได้ 7อ่ะ อะไรนะคะ ตอบ 28 เพราะว่า 4 คูณกับ 7 ได้ 28 ต่อไป โจทย์ตอบข้อต่อไป โจทย์ว่ายังไง อะไรหารกับ 8 ได้ 5คำตอบคือ 40 เอาอะไรมาคูณกันแล้วได้ 40 นะคะ 8 คูณกับ 5 ได้ 40 หรือว่า 5 คูณกับ 8 ก็ได้ 40 ค่ะอ้าวถูกต้อง ข้อนี้ตอบ 40 ข้อต่อไป อะไรหารกับ 7 แล้วได้ 6คำตอบคือ คำตอบคือ ข้อเมื่อกี้คำตอบคือ 42 ค่ะ ทำไมตอบ 42 เพราะว่า 6 คูณกับ 7 ได้ 42 ดังนั้น 42 หาร 7 ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ 42 หาร 7 ได้เท่ากับ 42 หาร 7 ได้เท่ากับ 6 ค่ะอ้าวเสร็จแล้วขึ้นไประบายสีด้านบนได้เลย ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง นักเรียนเข้าใจเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารหรือยังคะ เข้าใจแล้วอ่ะการหารแบบมีเศษคือการหารแบบไหนคะ คือการหารไม่ลงตัว หรือมีเศษมากกว่าศูนย์การหารลงตัวคือการหาร
มีเศษศูนย์
มีเศษศูนย์แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะเข้าโจทย์ปัญหาการหารแล้วนะคะ เข้าเรื่องยากแล้วอ่ะวันนี้หัวหน้าบอก นั่งลงได้ค่ะ